เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ เอาเป็นวงกลมให้กับ FC ก็แล้วกันเนาะค่ะราคามื้อนั่นแต้วปล่อยไปก็คือศูนย์เก้าเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นสิขางบน้อยว่าเพิ่นทุนทุนมันบ่หลาย
ครับ
ทุนบ่หลายเนาะค่ะ ก็เอาคือหาศูนย์มาหันเน้นๆกันแล้วกันเนาะโตแตกแล้ว
ตัวแตกแล้ว
งวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นให้ก็คือศูนย์ห้าหกเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นเสียตัวใด ดีบ่ดีห้าไก่กับเลขพ่อปู่หลวงอุดมกับบ่แน่ค่ะ
อาจจะฟังเนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะสิพาสายบุญมาเห็นมาสร้างจนแล้วก็ขอให้คำมั่นสัญญาขอให้แม่ตะเคียนอยู่นี่โปรดประทานพรให้ลูกให้หลาน หรือว่าสร้างปาฏิหาริย์เลขถูกอยู่นี่ก็ขอให้ตัวเลขถูกแตกโลดเด้อแตกสามตัวโลดเด้อว่าให้ตัวเลขปาฏิหาริย์ให้สายบุญได้เบิ่งว่าสิเป็นตัวใดขอให้เปิดทางให้แก่ลูกแก่หลาน มาแล้วตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งมาแล้วเด้อ
สาธุเอารุ่นเด้อบานที่นี่ว่านี่สิเป็นตัวใด เราบ่ตัวจหรอกเห็นเด็กสี่สองศูนย์แต่บ่หัวาสิจังไดแต่สิเนี่ยเบิ่งเลขถูกก่อน
เก็ดมาแล้ว เลขเก็ดมาแล้วเด้อ
เจ็ดนี่มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟเดี๋ยว
เจ็ดสองเจ็ดสอง
เดี๋ยว FC สิมีเฮอยู่ดอกเดี๋ยวแต้วสิ
มีเหตุเหรอ
สรุปถ่ายคลิปเนาะค่ะ ว่าแต้วปล่อยไปตัวใด
แมนแมน
เพื่อการที่ไม่ได้เสียให้มันตรงกันกับเจ้าแม่เสียเจ้าฟ้าเด้อนี่
แมนแมนค่ะ
ไอ้สองมาเลย
<laughs> รุ่นนะคะ
สองมาเลย
งวดที่แล้วเนาะค่ะพอปู่อุดมเพิ่นให้ศูนย์หาเนาะอันนี้ศูนย์กับหามาเลยเด้งวดว่าหันเนาะค่ะ
มันหาหก
อันนี้เป็นเจ็ด
เจ็ดมาแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเจ็ดนะมาที่นี่
แต่ที่อื่นเอาเกตสองมา
เอินเอินหา
เอาเจ็ดเด้อ
หืม
นี่เด้อพ่อนี่เด้อ
อยู่ในบักสมอยู่ในบักสม
เนี่ยหาในกระถาง
อยู่ในบักสม
ไม่เห็นถูก
เจ็ดมาแล้ว ขอขอให้ตรงกันเนาะขอให้ปฏิหารย์เกิด
เก็บขยะพร้อมเนี่ย
ให้เสียบันตาหาบันลือ
เออคุณอ่อน
ขอให้ปังคือเก่า
สำหรับอ่าพ่อพ่อแม่แม่ที่เฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอนั่น แตกแล้วเรียบร้อย
อิหยังแตก
อยากแล้วแตกอย่างเดียวละ
สามตัวแตกแล้ว
สามโตแตกแล้ว
ตัวแตกแล้ว
ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่เนาะค่ะอยู่นี่ก็ให้โชคให้มาน้ำกันเด้อให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างเด้อจ้าแล้วก็ขอฝากบอกบุญเนาะค่ะ อ่าบ่ว่าจะเป็นของแต้วแล้วก็ของแม่ล่างเนาะค่ะ เอาเป็นว่าแต้วกับแม่ล่างขอเปิดใจเนาะค่ะมื้อนี้หนึ่งเดี๋ยวก็สิว่าแต้วกับแม่ล่างเนาะสำหรับสายบุญเนาะค่ะ หรือว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ให้เดินทางมาโดยตัวของเจ้าของเองก็ได้ก็คือมาเฮ็ดเองเนาะค่ะ แบบว่าให้เพิ่นมาสร้าง มาสร้างก็คือว่า หรือว่าให้เพิ่นเป็นเสาก็ได้หรือว่าให้เพิ่นเป็นสังกะสีก็ได้เนาะพ่อเนาะแต้วกับแม่ล่างก็คือขอเปิดใจอันบริสุทธิ์ใส่กันว่า เพิ่นจังบ่ได้ว่าเงินเนี่ยสิเขาแต้วกับแม่ล่างเนาะคันอยากให้เพิ่นถ้าแตกสามตัวแล้วหรือว่าสองตัว
เป็นหัวจังสีมันหยัง
ตรงเนาะค่ะ
หัว
เนาะ
ให้มา
หัวจังสันหัวเด็ก
ให้มาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเนาะค่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ว่ากันไป
เลขหนึ่งอ่ะ
แม่นค่ะผู้ละน้อยก็ได้เอง
แต่ยังว่าเอื้อนเอาหนึ่งกับสองมาแต่เนี่ยมันยังจะตรงกัน
เป็นสิบเอ็ด
อ่ะรุ่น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 
เป็นเจ็ดบ่
หนึ่งไหม
กับเหล็กในล่างเด้อ
นี่เด้อเลขแม่ล่าง
เจ็ดหนึ่ง
แม่ล่างยังมาท่านเห็นดอก
อ้าว
เมื่อเป็นหนึ่งกับเจ็ดสองเด้อมาน้ำกัน
ว่า เลข
หนึ่งหนึ่งเอาไหนอาจารย์
โอ้
โอ้บอก
ใจแดงๆเนี่ยเออเออใจ
เออ
เอาลงพิมพ์ไม่มีบ่ลงพิมพ์ไม่สบาย
อ่ะรุ่นรุ่นเด้อ
ลงพิมพ์ไม่สบายครับวันนี้
เจ็ดเจ็ดหก
สามบ่นะ
ต่างคนต่างรุ่นเด้อบัด
รุ่นเด้อรุ่นรุ่น
เอาแม่เอ้ยให้แตกสามโตโลดเด้อ
มีโอกาสเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วเป็นหนึ่ง หนึ่งสอนหลังเนี่ย
ปาก
ตัวสุดท้ายเป็นอย่างเนาะ
เจ็ดสามอย่างน้อนี่นอ
แต้วปล่อยไปทางไลน์เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ
คือเลขหกตัวสุดท้าย
อืม
แต้วปล่อยไปทางไลน์เด้อ
เจ็ดสองเจ็ดสามปล่อยไปแล้วเนาะน้องแต้วเนาะ
หลักฐานเด้อพี่น้องเนี่ยหลักฐาน
ปล่อยไปแล้วค่ะอันนี้หลักฐานเนาะค่ะในการปล่อยไป
ครับ ครับ
ตัวสุดท้ายเลขที่ออก
แต่แต่
อ่ะตัวนี้คือน้องแต้วปล่อยไปแล้วนะ
เจ็ด สาม
แต่
ครับ
เจ็ดสามอย่างนั้น
ปล่อยไปแล้วก็มาตรงแล้วค่ะ แล้วก็ไปตรงกับหลาย ๆ อาจารย์หลายสำนักเนาะค่ะ
ครับ
พอแต่ปล่อยปุ๊บเนาะค่ะ จะไปตรงกับหลายๆหม่องเนาะค่ะ
ครับ
จะบอกว่าเจ็ดสามสองเด้อ
อ่ะเดี๋ยว
นี่คือ
เดี๋ยวจะให้ FC ได้ดูเนาะค่ะ เดี๋ยวจะว่า เอาไปเสี่ยงประเทศเพื่อนบ้านได้
เป็นเลข
ครับ
เป็นเลขหัวจุดจุดๆจังสันคือเลข
จุดจุดอ้าวจุดจุดศูนย์ตี
คือเลขห้าบ่คือเลขสาม
มันสิบ่ตองสามติ
อืม
เจ็ดสามสาม
เจ็บ
เออ
เจ็ดเจ็ดก็เก้าออกแล้วเด้
เจ็ดสามสาม
คือเลขสาม
สาม สามโอ้เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามสาม
หนึ่งกันนะ
หนึ่งบ่ลูกพ่อใหญ่หนึ่งคือสาม
นั่นเนาะ อ่าลุ้นลุ้นลุ้น
เจ็ดสามเจ็ดสบุนี่
เจ็ดสามสาม
อ๋อ ตองตอง
เลขตองตัวนี้
เจ็ดสามสาม
เลขเบิ้ลตัวนี้
แต่สามเจ็ดเจ็ดก็ยังมาหรอเนาะ
เจ็ดสามสาม
อ้าวปีแห่งเบิ่นตัวนี้
เบิ้ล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 พี่น้องเบิ้ล
ก็บ่ได้งวดนี้ก็ปีเจ็ดสามสาม
สามสาม
เจ็ด สามสามครับ
แปดแปด
เจ็ดสามสาม
อ้าวศูนย์ศูนย์สี่สี่เจ็ดเจ็ด
ก็ออกมาเบิด
สามสาม
ออกมาหมดแล้ว
แล้วเนาะค่ะ เหลีย
สี่สี่
สี่สี่สามสามนี่ล่ะเอาใส่เจ้าของนี่แหละ
สามสามนั่นออกแล้ว
แม่นแม่น
เจ็ดสามสามครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวขอ
ชัดเจน
ขอโซ่ตัวเลขเนาะค่ะ เดี๋ยวอ่าพ่อพ่อแม่แม่
อ่ะ
นั่นอ่า
เพิ่นสิบ่เห็นเนาะค่ะ
เอาน้องแต้วถือมานำแม่ตัวผุดถือมาผีเลยดีกว่ามั้งหึไม่สิพังบ่
มันสิบ่คู่เดี๋ยวอาจารย์ สิบ่ฟัง
ประกาศนั่น
ฟัง นั่นของเขาเลย
บอก
เขียนเลข
เดี๋ยวไปคุณหมอ
อ่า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 โอเค
ถือเอา
เดี๋ยวเอาไว้หันแหละอ่ะน้องแต้ว
แต่เขาคอยไปคุณหมอเนาะ
อ่าต่อไปของเลขของแต้วเนาะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะชี้แจงเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นจะขอท่านเนาะค่ะ FC รอตัวเลขของแต้ว
อ่า
จุดจุดจุด
เนาะค่ะเดี๋ยวขอชี้แจงอีกรอบเนาะค่ะ
ครับ อืม
แต้วปล่อยงวดนี้เนาะค่ะ มีเก้าเจ็ดสอง
ครับอืม
เนาะค่ะเก้าเจ็ดสองแล้วก็เก้าสองเจ็ดอ่าเก้าสองพันนะ
นี่คือ
เจ็ดสอง
เขียนเก้าเจ็ดโอ้เก้าสี่มาได้เก้าสองพะนะหวยคือเบ้าเลี้ยวเจ็ด
เอาเอาใหม่น้องแต้วเอาใหม่เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เก้าเจ็ดสอง
ครับ
เก้าสี่เจ็ดสองเจ็ดสามห้าสองรอว่าเต้วจะวงกลมตัวไหน เน้นๆเนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวมื่อนี้เนาะค่ะ เอาเป็นวงกลมให้กับ FC ก็แล้วกันเนาะค่ะราคาเมื่อนั่นแต้วปล่อยไปก็คือศูนย์เก้าเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะเพราะว่าบางคนเพิ่นสิขางบน้อยว่าเพิ่นทุนทุนมันบ่หลาย
ครับ
ทุนบ่หลายเนาะค่ะ ก็เอาคือหาศูนย์มาหันเน้นๆกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวสิวงกลมให้เนาะค่ะได้ล่ะ
ครับ ปากกล้า
เดี๋ยวเป็นว่าวงกลมให้ก็แล้วกันเนาะค่ะสำหรับคนงบน้อย ผู้เพิ่นทุนหน่อย เอาไปเสี่ยงกันเนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่า อ่า เลขหลายตัวอันนี้คือเป็นเป็นทางไลน์เนาะค่ะแต่ส่งให้ FC ทางไลน์
นะเอาเอาซูมเอาซูมมาเอามาผีเอามาเบิ้งเลยก็ได้เอาน้องแต้ว
อันนี้คือแต้วส่งให้ FC แต้วทางไลน์เนาะค่ะ
อ๋อนี่เนาะครับผมเดี๋ยวซูมมาก่อนอ๋อ นี่มีเก้าเจ็ดสองเก้าสี่เจ็ดสองเจ็ดสามห้าสองเป็นบอลน้องแต้ว
แน่นค่ะ
ตัวนี้เนาะ
แน่นค่ะ
โอเคน้องสิแต้วสิวงกลมตัวไหนเนาะนี่
อ่าถ้ารอเบิ้งเนาะค่ะ เดี๋ยวว่าจะมีตัวใดเนี่ย
อันใด
ฮะ
อันใด
เอามันบ่ได้มีผู้เขียน
บ่มีผู้เขียนให้บ่
ลงพิมพ์ไข่
ต้องพิมพ์เป็นไข่
พ่อเขียนเอา
ผู้พิมพ์ผู้อันนี้ให้เป็นไข่
บาวิสานไข่ลงพิมพ์
เราอีสานไข่ผู้อันสำนักกัน <laughs> สำนักพิมพ์เป็นไข่อุตส่าห์ใส่เสียเพิ่นมาอย่างดีเด้อมื้อนี้ให้
สำนักพิมพ์
บ่
เพิ่นได้ซื่นใจเนี่ย
เอ้า
นี่เนาะค่ะ เอาเอาโซ่
เอาคิดว่าจะเสือคนชนิดที่นี่บ่แม่นตัว
โซ่
บ่แม่นผิดพลาดแล้ว
นี้ เอาผิดตัวนี้ โอ้ย
บาวิสาน
บ่บ่ผิดตัวนี้
อ่า เดี๋ยวเด้อเก้าเจ็ดสองเก้าสี่เจ็ดสองเจ็ดสามห้าสอง
อืม
มักตัวใดมากที่สุดค่ะ
เดี๋ยววงกลมให้ค่ะสำหรับคนงบน้อย
เอาเขียน น้องแต้วเขียนเลยบ่นี่เขียนนี่เลยอ่ะนี่นี่เอาตัวนี้เขียนเลย เอาปากกาเขียนเลย
อือหือ
อืม
ก็เขียนยากเลย
ฮะ
เก้าเจ็ดสอง
เอาเขียนอ่ะเก้าเจ็ดสอง
เก้าสี่
เก้าสี่
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ห้าสอง
ห้าสอง
จ้ะ
เลขทูบ
เลขทูบเนาะค่ะเจ็ดสามสาม
เลขทูบตัวล่างสุดเลยเอาเจ็ด สามสาม
ค่ะเราก็วันนั้นให้ศูนย์เก้า
ครับ อืม ศูนย์เก้า
อย่าลืมแม่ตะเคียนเด้อเท่านั้นล่ะ
แม่ตะเคียนตัวไหนน้องแต้วบอก
แม่ตะเคียนเพิ่นให้สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์เลขแม่ตะเคียนนะครับ อืม
วงกลมเน้นๆสำหรับผู้งบหน่อย
ครับ ผู้งบน้อยวงกลมให้เลย แขนแขน
เนาะเอาเกนเทียนนี่ล่ะกับแม่ล่างนี่ล่ะก็อยู่นับกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เอาบ่แน่ละห้าเพิ่นออก เบิ่นมันก็เป็นไปได้ เอาวงกลมแค่ซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
ให้เพิ่นว่าอยากให้เพิ่นหลายตัวดอก
ครับอ้าวประกาศตัววงกลมในน้องแต้ว
วงกลมเก้าเจ็ดสองศูนย์เก้า
เก้าเจ็ดสองกับศูนย์เก้า.